อัลบั้มโซโล่เดี่ยวมาแล้ว เอ็ม วี เพลงใหม่จองกุก BTS หล่อปังมาก งานนี้มีนางเอก เอ็ม วี เป็นสาวผมสั้น ทำเอาอาร์มี่แห่เดาว่าคือใคร เจอเฉลยเข้าไปบอกเลยว่าสวยมาก ปล่อยเพลงวันเดียวแตะสถิติศิลปินชายที่มียอดสูงสุดในประวัติศาสตร์ เรียกได้ว่าเป็นการปล่อยอัลบั้มที่สร้างประวัติศาสตร์เอาไว้ภายในวันเดียวได้ปังเป็นอย่างมากสำหรับมักเน่ทองคำ จอนจองกุก หรือ เจ เค หนึ่งใน member สมาชิกจากวงบังทันโซยอนดันหรือ BTS มักเน่ของวงที่เป็นคนสุดท้ายได้ปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของตัวเองออกมา ภายใต้ชื่อว่า Golden ทำเอาหลายคนนั้นเข้าไปพรีออเดอร์อัลบั้มกันเป็นจำนวนมากเพราะเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของวงที่ปล่อยอัลบั้มออกมา โดยเมื่อวานนี้วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ด โมงไทย จองกุกได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงแรกจากอัลบั้มอย่างเพลง Standing Next to You ปล่อยออกมาได้ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยอดวิวก็แตะถึงหลักล้าน ส่วนยอดล่าสุดเช็คจากวันนี้ สี่ โมงเย็นตรงเวลาประเทศไทย เอ็ม วี เพลง Standing Next to You ที่ถูกปล่อยออกมาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มียอดวิวสูงถึง สิบ ล้านกว่าวิว และได้ติดเป็น สี่ ในมาแรงของ YouTube อีกด้วย ในตอนแรกหลังจากที่เพลงถูกปล่อยออกมายังไม่ทันครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ Standing Next to You เดบิวต์ที่อันดับหนึ่งบนชาร์ต iTunes Worldwide Song Chart และ European iTunes Song Chart ทำให้จองกุกกลายเป็นศิลปินคนแรก ที่สามารถพาเพลงตัวเองติดท็อป สิบ ถึง เก้า เพลงพร้อมๆกัน บน iTunes Worldwide Song Chart ในปี สองพันยี่สิบสาม เท่านั้นไม่พอจองกุกยังได้สร้างประวัติศาสตร์อย่างสุดๆ เพราะหลังจากปล่อยเพลงอัลบั้มโซโล่เดี่ยวทำให้เจ้าตัวได้กลายเป็นศิลปินชาย ที่มียอดบริโภคทางดนตรีสูงสุดในแพลตฟอร์มดิจิตอลทั่วโลกแซงหน้าแบดบันนี่ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และยังได้เป็นอันดับ สอง ต่อจาก Taylor Swift ของศิลปินที่มียอดบริโภคทางดนตรีสูงสุดในแพลตฟอร์มดิจิตอลทั่วโลกอีกด้วย กับอีกสถิติใหม่ล่าสุดในตอนนี้อัลบั้ม Golden ของจองกุกมียอดสตรีมกว่า สาม ล้านสตรีมบนเมลอนในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก และเป็นอัลบั้มจากศิลปินเดี่ยวอัลบั้มแรกและอัลบั้มเดียวที่มียอดสตรีมถึง สาม ล้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมกับเป็นมักเน่ทองคำมากเลยจริงๆ หากใครได้ติดตามจองกุกมาตั้งแต่แรกๆจะรู้เลยว่าฉายามักเน่ทองคำไม่ได้มากันง่ายๆ จองกุกมีความสามารถหลากหลายด้านไม่ว่าจะเต้น เล่น ร้องเพลง โปรดิวเซอร์ นักกีฬา หรือการเป็นศิลปิน เจ้าตัวก็ทำมันได้หมด ทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียว สามารถสะกดสายตาแฟนๆตอนอยู่บนเวทีได้อย่างอยู่หมัด มีความสามารถอีกหลายด้านมากมายที่หลายคนยังไม่รู้ แต่ฉายามักเน่ทองคำไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาเพราะความสามารถของเจ้าตัวล้วนๆ นอกจากนี้อัลบั้ม Golden ยังกลายเป็นประวัติศาสตร์อีกด้วย พอหลังจากมีการปล่อยขายให้พรีออเดอร์กันออกมา อัลบั้มของจอนจองกุกมียอดขายวันแรกสูงสุดในประวัติศาสตร์บนชาร์ตฮันทอขึ้นเป็นอันดับหนึ่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแซงรุ่นพี่คนอื่นๆในวงไปแล้ว โดยสมาชิกบังทันคนอื่นที่ปล่อยอัลบั้มโซโล่เดี่ยวออกมาก็เคยติดชาร์ตกันมาก่อนเหมือนกัน ทำให้ปัจจุบันอันดับ สอง ตกเป็นของแทฮยองหรือ วี บี ที เอส กับอัลบั้ม Layover อันดับที่ สาม ตกเป็นของมินยุนกิหรือชูก้ากับอัลบั้ม D-Day และอันดับ สี่ กลายเป็นของจีมินกับอัลบั้ม Fake นั่นเอง สาเหตุที่ใช้ชื่ออัลบั้มว่า Golden เจ้าตัวได้บอกเอาไว้ว่า ตั้งแต่ถูกเรียกว่ามักเน่ทองคำของ BTS จนมาถึงโซโล่เดี่ยวภายใต้ชื่อของผมเอง คิดว่ามันเป็นการเดินทางที่แสนยาวนาน เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานและเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าสำหรับตัวผม ผมเลยหวังว่าให้อัลบั้มนี้เป็นตัวแทนที่สุดของผมในวันนี้ เลยได้ตั้งชื่ออัลบั้มว่า Golden ก่อนหน้าที่จะมีการปล่อยอัลบั้มนี้จองกุกได้ปล่อยเพลงมาแล้วสองเพลงด้วยกัน คือเพลง Seven และเพลง ทรี ดี ที่ได้รับกระแสการสนับสนุนจากแฟนๆมาโดยตลอด และยังฮิตติดชาร์ตบนบิลบอร์ดมาแล้วทั้งสองเพลงด้วย หลังจาก เอ็ม วี Standing Next to You ได้ถูกปล่อยออกมาเมื่อวานนี้ อีกสิ่งที่ทำเอาเป็นฮือฮากันไม่น้อยก็คือนางเอก เอ็ม วี สาวผมสั้นที่น่าสวยมากจนหลายๆคนอิจฉาอยากจะเป็นนางเอก เอ็ม วี กันยกใหญ่ ต่อมาได้มีการเปิดเผยแล้วว่าเธอคนนี้ก็คือพาซาฮาลูเรีย นางแบบสาวชาวยูเครน ผู้มีเอกลักษณ์เป็นสาวผมสั้นที่ผ่านการเดินแบบและการถ่ายแบบมาแล้วมากมาย สไตล์การแต่งตัวที่ชัดเจนทำเอาหลายๆคนติดตามและสไตล์การแต่งตัวของเธอกันเยอะมาก แต่ก่อนหน้าที่จะมีการเปิดเผยใบหน้าของนางเอก เอ็ม วี เพลงนี้ ก็มีตอนที่สาวผมสั้นได้หันหลังแล้วเดินอยู่ทำเอาอาร์มี่แกล้งกันหนักมาก แห่เดากันไปต่างๆนานาว่านางเอก เอ็ม วี ของจองกุกจะเป็นใครในบังทันหรือไม่ โดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่มีการปล่อย เอ็ม วี เพลงคิมนัมจุนหรือ อาร์ เอ็ม leader แห่งบังทัน ได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่ตัวเองไปลอนดอนและได้สวมใส่วิกผมสั้น ลงใน reel ของอินสตาแกรมของตนเองทำเอาอาร์มี่แซวกันยกใหญ่ว่าหรือนางเอก เอ็ม วี จะเป็นคิมนัมจุนกันแน่ แต่ถึงอย่างไรก็ตามคลิปผมสั้นของนัมจุนก็ถือว่าเป็นไวรัลอย่างมาก จนทำให้ติดอันดับหนึ่งของคลิป reel ในช่องอินสตาแกรมที่มียอดวิวสูงสุดถึง หกสิบหก ล้านวิวในตอนนี้แซงหน้าตัวพ่อรูปสวยอย่าง วี บี ที เอส ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าผมสั้นพาปังเป็นอย่างมาก